หลังจากที่ผมได้ลงคลิปสร้างเรือโดยใช้แค่บล็อกเก้าอี้ไม้ ผลตอบรับก็ถือว่าใช่ย่อยนะผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ผมเนี่ยจะมาดูคอมเมนต์กันว่าคนเนี่ยอยากจะให้ผมสร้างอะไรเป็นอย่างต่อไปนั่นเอง
Okay.
ก็หลังจากที่ผมเริ่มดูก็อาจจะมีคนเขียนว่าสู้นะครับกับเรียนออนไลน์อ๋ออันนี้ก็ให้กำลังใจ พอคลิปพี่เล่นมาก็ดูตลอดเลยขอบคุณมากครับโอเค ผมก็เลื่อนหาดูไปสักพักหนึ่งนะทุกคน แต่พอผมเลื่อนไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็มาแบบหยุดนิ่งกับเม้นต์นี้ทุกคน พี่สร้างทุกอย่างให้เป็นบันไดได้ไหม ผมเห็นบล็อกบันไดพี่เยอะดี มีคนดันถึง ยี่สิบห้า คนไลค์แล้วก็มีคนเม้นโอ้โหดัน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 อยากเห็นเหมือนกันครับโอ้โห โอ้ดันดันดันอยากเห็นมากโอ้โหงั้นก็จัดไปดิครับไหนๆก็ขอมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องจัดให้คนดูหน่อยละกันโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกม Build a Boat และใช้แค่บันไดในการสร้างให้ดูเลยนั่นเอง Let's go ฮันแน่อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมเข้ามาอยู่ในเกม Build a Boat เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยเลยนั่นเองนะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
Okay.
สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเองและสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Build a Boat นะซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะผมเสียงคีย์บอร์ดดังเช่นเคยเหมือนกับคลิปเก่าๆที่ได้พูดไว้ก็ขออภัยด้วยถ้าเสียงคีย์บอร์ดดังเกินไป
Okay.
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะมีคนคอมเมนต์ถามมาว่าอยากจะให้สร้างด้วยบล็อกบันไดก็น่าจะเป็นบล็อกนี้นะครับผมซึ่งผมมีอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกบล็อกนั่นเองก็จัดไปครับผม
Okay.
ไหนๆก็ขอมาแล้วผมเนี่ยก็ไม่พลาดนะผมยิ่งแต่คนดันเยอะอันนี้ก็จะจัดให้หน่อยละกันถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนที่คนดันเยอะเนี่ยผมค่อนข้างที่จะทำของชิ้นนั้นก่อนนะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับเมนต์ไหนที่คอมเมนต์มาแล้วผมไม่ได้ทำให้นะเพราะว่าผมจะทำจากเมนต์ที่คนดันมาเยอะก่อนนั่นเองนะโอเคเปิดมาเลยผมกำลังตอนนี้นะผมคิดอยู่ว่าผมจะสร้างแบบไหนดีแต่ไม่ต้องห่วงนะในไหนๆก็แบบเขาบอกให้ลองสร้างดูก็จัดไปครับผม ก็เปิดมาผมน่าจะทำเป็นบล็อกนี้ก่อนเออทุกคน ผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมคิดแบบแบบสร้างไปก็ต้องคิดแบบไปด้วยทุกคนชึบชึบชึบอืมแต่ว่าบล็อกนี้มันมีรูเต็มเรือเลยว่ะทุกคนผมไม่มั่นใจว่าจะทำไงให้มันดูดีนะ โอ้โห ทุกคนสังเกตดีว่าทั้งหมดในบล็อกนี้มันจะมีรูหมดเลยนะอ่าผมก็ วางอืม ยังไงดียังไงดีอ่ะฮะ อย่างนี้ได้ปะ ผมขี้เกียจใช้แบบบิดองศาอะไรเงี้ยทุกคน อือฮึอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันผมไม่มั่นใจว่ามันจะสวยหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าบล็อกบันไดเนี่ยมันเป็นบล็อกที่แบบมันมีรูแล้วแล้วแบบตาลายมากทุกคน ทุกคนสังเกตดูนะ หลังจากที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ยดูดิทุกคน โอ้โห ตาอย่างลายอะลำพังคนสร้างเองก็ตาลายเหมือนกันนะ คนดูนี่น่าจะตาลายหนักกว่าอีก <laughs> โอเค อืม แบบนี้เนาะอ่ะชึบ โอเค ทุกคน ผมจะลองทำดูนะ อ่ะฮะ ยังไม่ค่อยได้เรื่องเลยทุกคน เออเราจะเพิ่มเติมอะไรให้กับตรงเรือตรงนี้ดี ก็ตรงนี้ โอ้โห ทุกคนครับ มันคิดแบบยากมากเลยนะผมสำหรับบล็อกนี้เนี่ย เราจะทำไงให้มันดูดีดีวะทุกคน ผมลองทำงี้ดูนะ อ่ะ ผมลองทำงี้ดู อ่า อันนี้ อันนี้คือเป็นแค่การทดลองนะผม ผมยังไม่รู้ว่าจะสวยสักแค่ไหนกันเชียวนะทุกคน อ่าฮะ มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ อันนี้ผมทำให้แบบเหมือนแบบรถแข่งอะทุกคน นี่ ที่แบบเป็นแบบสปอยเลอร์อะไรเงี้ยดิ นี่ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่ทุกคน ประมาณนี้ แล้วต่อไปเราทำไงต่อดี เอ่อ ผมคิดไม่ออกว่าทุกคน เรา ถ้าเราลงสีนี่มันจะสวย เพราะว่าทุกคน ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเราลองดูนะทุกคน ก่อนอื่นเลยเราวางตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้นะ ต่อไปก็วางตรงนี้อะชึบ อ่า วาง เอ้ย วางตรงนี้ดีกว่า ชึบ แล้วก็วางตรงนี้นะ ชึบ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะลองใช้เป็นทางด้านของการล่อง อ่า แบบเรียกว่าไง การล่องหนบล็อกมาช่วยดูนะ ว่ามันจะสวยขึ้นหรือเปล่าทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ อ่ะฮะ ต่อไปก็ลองใส่สีฟ้าเข้าไปดูว่าสีฟ้าอ่อน มันเหมือนกระจกเพราะว่าทุกคน ถ้ามันไม่เหมือนเดี๋ยวผมทำให้มันจางกว่าเดิม อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันจางกว่าเดิมทุกคน อืม ก็ไม่ได้เหมือนกระจกมากกว่าเดิมเลยนะ <laughs> โอเค ทุกคน โอ้โห คิดแบบยากจังเลยทุกคน คือแบบการสร้างแบบบล็อกพวกนี้เนี่ยคิดแบบยากมากนะผม เพราะว่าบล็อกด้วยตัวที่ว่ามันเป็นบล็อกของมันเองอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้สวยมากอยู่แล้วนะทุกคน
Okay.
โอเค โอ้โห แต่ตาผมลายมากนะเพื่อนๆตอนนี้ อาชึบตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะฮะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวมาอย่างงี้ มาอย่างงี้ อือฮึ เหมือนอะไรวะทุกคน <laughs> เหมือนอะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นเรือแล้วนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็คือมันก็เป็นแบบการสร้างเฉยๆนะ อะชึบ มาอย่างงี้ อ่ะฮะ ประมาณนี้ อืม เราวางตัวนี้เพิ่มไปดีกว่าทุกคน โอ้โห ดูดิทุกคน เอ้ย ทุกคน โอ้โห ดูดิ นี่ขนาดผมวางไปตั้งเยอะ ทุกคนยังเหลือบล็อกอีกประมาณ สองร้อย กว่าบล็อกนะครับผม ที่ผมยังไม่ได้ใช้ไปนะ ซึ่งผมเนี่ยก็คงใช้ไม่หมดแน่นอนเลยนะ แต่ว่าเราก็จะใช้เท่าที่เราทำได้นะ อือฮึ
Okay.
อ่าฮะ รอบนี้จะวางมาด้านข้างกันเพื่อนๆ ชึบ นี่อย่างงี้ อ่าฮะ มันเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อดี คิด ผมคิดแบบไม่ออกเลยอะ เดี๋ยวตรงนี้เราลบทิ้งดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เราลบทิ้งแล้วผมจะใช้เป็นแบบนี้แทนนะทุกคน นี่นี่ใช้เป็นแบบนี้แทน อ่าฮะ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้แทน โอเค พอมาอย่างนี้แล้วไงต่อดี น่าจะ น่าจะขยายเพิ่ม อ่ะฮะ เดี๋ยวผมขยายเพิ่มหน่อย นี่ เป็นไง เป็นไง ก็อาจจะไม่ได้ดูดีในสายตาบางคนนะผมแต่สำหรับสายตาบางคนก็อาจจะดูดีแต่ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันจะมองแล้วมันจะดูดียังไง โอเคทุกคนเหมือนจรวดเลยว่ะทุกคน เฮ้ยผมว่ามันเหมือนจรวดมากเลยนะระวังข้างหน้าหนึ่งเลยนี่ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อือหือประมาณนี้เดี๋ยวด้านหลังผมว่าเดี๋ยวผมทำแบบเหมือนสปอยเลอร์ให้มันยาวกว่านี้ดีกว่าทุกคนผมว่าแค่นี้ยังสั้นไปนะ นี่ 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 โอ้โห เหลือตั้งสองร้อยกว่าบล็อกไหนเพื่อนๆจะทำอะไรดีเนาะเหลือตั้งสองร้อยกว่าบล็อกเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะมากทุกคนมันแบบคือบล็อกของมันอย่างเดียวเนี่ยก็ใหญ่อยู่แล้วนะแล้วพอวางนี้เนี่ยมันใหญ่เวอร์มากเลยทุกคนโอ้โห อ่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะผมขออนุญาตเอาแค่นี้แล้วกันนะผมผมก็ใช้ไปถือว่าค่อนข้างเยอะนะร้อยกว่าบล็อกนะได้ประมาณนี้ทุกคนอาจจะดูไม่เป็นเรือเลยนั่นเองนะแต่ไม่ต้องห่วงนะในเมื่อมันไม่เป็นเรือก็ไม่เป็นไรเราก็จะทำให้มันเป็นเรือเอง
Okay.
<laughs> คืออะไรวะเนี่ยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการใส่เป็นทางด้านของเก้าอี้แล้วก็เป็นทางด้านของมอเตอร์เข้าไปนั่นเองนะก็สไตล์เดิมเลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยก็คือจะเป็นมอเตอร์ตัวเติมนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเคลื่อนที่เร็วนะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่ผมต้องใช้ตัวเติมเนี่ยเพราะว่า มันมันขับเร็วมันเคลื่อนที่ไวนะผมมันมีอรรถรสเวลาที่แบบทำคลิปมันไม่ต้องแบบช้าๆทุกคน ในประมาณนี้ทุกคนแค่นี้ก็เป็นการล่องหนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาทุกคนเดี๋ยวไปผมขออนุญาต save ไว้แป๊บหนึ่ง ผมจะ save ไว้ใน ในเอ่อเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะทุกคนมีอะไรบ้างเนาะ ที่แบบหน้า save นะ เอ่อ save ไว้ save ไว้ save ไว้ในอันเทคุแล้วกันทุกคน
Okay.
โอเคนะอันนี้ก็จะทำว่าผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะทุกคนตั้งชื่อว่าวูดแล้วกันวูดคลา อ่ะทุกคนผมตั้งชื่อว่าวูดคลานะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกด save แป๊บ อ่ะฮะ save เรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยมาทุกคนมาดูกันนะผมว่ามันจะเฟี้ยวสักแค่ไหนกันเชียวนะทุกคนกดเริ่มเลย มอนโคตรเร็วทุกคน <laughs> โคตรเร็วดูดิเอ้ยนี่เร็วมากทุกคนโอ้แต่ผมดูไม่ออกเลยว่ามันจะแบบเฟี้ยวขนาดไหนเชียวแต่ว่าก็ถือว่าเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็วนะทุกคนเพราะว่าผมใส่ตัวทางด้านของมอเตอร์แบบเติมนั่นเองนะมันก็เร็วไม่แปลกหรอก โอเคมาทุกคนเรามาดูกันนะผมว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยจะผ่านได้อุ้ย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 โอ้โหเปิดมาก็เกือบตายแล้วไม่ต้องห่วงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เปิดมาก็เกือบตายแล้วยังจะไม่ต้องห่วงอีกโอเคทุกคนโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือด่านมันเล่นลิ้นนะทุกคนอุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่แต่แต่มันเบามากนะครับผมอ่าเนี่ยมันมันเบามากจนผมสามารถแบบเหาะขึ้นมาข้างบนได้คิดดู โอเคดูดิทุกคนบล็อกพังไปเยอะพอสมควรอยู่นะครับ โอเคด่านนี้เดี๋ยว <laughs> นี่ทุกคนขับขึ้นมาเลยละกันไม่โดนสิ่งกีดขวางนี่ โคตรเกลียนโคตรเกลียน นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เหาะเหาะมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะทุกคนสำหรับอันนี้เนี่ยมันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะคือมันเบาแล้วมันขับเหาะมาได้เลยไงทุกคนเนี่ยดูดิมันขับเหาะมาได้เลยนะทุกคนดูดิโอ้โหมันก็อาจจะมีบล็อกชนบ้างนะแต่ว่าก็มีบล็อกที่แบบมันรอดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ชุบ โอเคทุกคนด่านนี้เดี๋ยว ว่า <laughs> เกาหัวเลยโอ้ เดี๋ยวผมจะแบบเห็นนะ ผมพยายามเต็มที่แล้วครับกับการขับเรือในครั้งนี้ เกาหัวเลยทีเดียว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา reset ตัวแล้วเราจะไปขับใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคือผมกำลังแบบคิดเลยว่าผมสามารถผ่านได้ทุกคนเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเผลอโดนระเบิดเฉยๆแต่ผมมั่นใจว่าเราเนี่ยผ่านได้แน่นอนนะด้วยฝีมืออันชาญ ชาญอะไรก็ไม่รู้ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรมาทุกคนเราจะต้องผ่านมันให้ได้ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโหมดรวดเร็วก่อนโอเค
Okay.
มาทุกคน let's go รอบนี้ผ่านแน่นอนนะผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือไม่ผ่านนี่คือแบบ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่น่าจะผ่านเลย <laughs> เออนะเออมาทุกคนเมื่อกี้นะผมด่านที่เราแพ้เนี่ยคือด่านเอเลี่ยนนั่นเองงั้นรอบนี้เราก็ไม่แพ้ด่านเอเลี่ยนนะแต่เราอาจจะไปแพ้ด่านด้านหน้าแทนก็ไม่ใช่นะเออไม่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 มีทางโอเคทุกคนเปิดฟึบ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 โอเคเปิดมาเราเสียบล็อกไปอยู่พอสมควรนะประมาณ สองสาม บล็อกกันทุกคน เราก็ไต่กำแพงขึ้นเอานะเพราะมันมันเร็วกว่านะนี่เสียไปเพิ่มโอ้โหเสียไปเพิ่มโอเคทุกคนไม่เป็นไรเราขึ้นมาข้างบนนี้ได้อ้าวพอขึ้นมาได้ก็เด้งลงอีกโอเคอุ้ยทางนี้โล่งมากแสดงว่าตาเมื่อกี้เราชนไว้แล้วหินมันยังไม่รีนะทุกคน ด่านต่อไปโอ้ด่านนี้บอกเลยว่าขึ้นข้างบนนะจ๊ะ นี่พอขึ้นข้างบนปุ๊บก็คือแบบไม่โดนเลยอุ้ย อุ้ย โดนนะทุกคนรีบไปชึบชึบโอเครอดรอดรอดเมื่อกี้โดนนะทุกคนอะไรกันนี่เอ้ยทุกคนรอบนี้ผมขับแบบแบบแบบเรียกว่าอะไรแบบชิลมากทุกคนแทบไม่โดนเลยนะ ชึบชึบเออตรงนี้ชนบ้าง ชึบชึบชึบโอเค มาด่านต่อไปเนี่ยเป็นด่านคู่อริของเรานะเพื่อนๆ โอเค โดนระเบิดไปทีนึงแต่ไม่เป็นไร ทรงทรงรถยังอยู่ <laughs> โอเค มาอันนี้อันนี้ต้อง อู้ <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆเราตายได้ยังไงอ่ะไม่มีทางไม่มีทางเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึง <laughs> เฮ้ยตายได้ไงทุกคนโอ้ไม่เฟี้ยวเลยทุกคน ไม่มีทางนะเราต้องชนะให้ได้ทุกคนเมื่อกี้แบบสงสัยแบบมีการแบบผิดพลาดเล็กน้อยทางเทคนิคอะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตกินอมก่อนจะวิ่งเร็ว อะชึบ มาทุกคนผมขออนุญาตเอาใหม่ทุกคนโอ้คือมันแพ้ได้ยังไงอ่ะคือแบบ ด่านแบบเรียกว่าไงอ่ะด่าน ด่านเอเลี่ยนอ่ะโอ้โหโดนแต่ระเบิดเลยทุกคนแล้วประเด็นคือแบบบล็อกมันบางมากมันโดนระเบิดทีเดียวคือหายหมดเลยอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ติดที่ตรงนั้นผมว่าเราน่าจะผ่านได้นอนเลยแต่ว่ารอบนี้เราจะผ่านให้ได้นะทุกคนเพราะว่าผมมั่นใจว่ามันคุมคือแบบมันเป็นเรือที่คุมง่ายเพื่อนๆเนี่ยนะมันมันอ่ะเห็นเห็นแต่ว่ามันกิ้งไปกิ้งมาเงี้ยมันคุมง่ายนะเอาจริงๆแต่แค่มันเบาเฉยเวลาที่มันชนอะไรเล็กน้อยมันเลยกิ้งแบบแปลกๆเฉยนะแต่ว่ามันมันมันคุมง่ายนะดูดินี่ขับแป๊บเดียวก็เหาะแล้วเนี่ยคุมง่ายมากอะชึบอะชึบ อ่าเราไปฝั่งนี้ที่เดิมนะถิ่นเดิมถิ่นเก่าของเรา จัดไปนี่ด่านนี้เหรอด่านนี้เหรอด่านนี้ก็ชึบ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 เดี๋ยวมันก็น่าจะมีอันนี้ยิงมาใส่เรานะเราก็แบบขับแบบนี้ขับแบบเทคนิคหน่อยขับแบบเทคนิคหน่อย แป๊บหนึ่งนะทุกคนเก้าอี้ผมพังหรือเปล่า อ๋อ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 ทำไมขับไม่ได้เอ้าเอ้าเอ้าขับได้ละอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมงง <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรขับได้ก็ดีแล้วโอเคทุกคนเรากำลังไปอยู่เรามุ่ง มุ่งที่จะไปถึงเส้นชัยโอเคถอยหลังได้อยู่นะโอเค โอเคด่านนี้ โอเคโอ้โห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 ตรงนี้โล่งมาก ชึบชึบชึบขับไปเลยโอ้ฟึบต่อไปเนี่ยทุกคนจะเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยทุกคน เอ้ยโอเค โอเคเลยเราขับขึ้นมาได้แล้วโอเคเลย ตรงนี้แหละ ชึบ ชึบชึบ
<laughs> Yeah, boy.
โอเคโอเค มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับเดี๋ยวดิเอ้ยอย่าอย่าอย่าอุ้ยอุ้ย อย่าตกนะอย่าตกนะ ขอแค่นั้นแหละทุกคนอย่าตกเพราะเอ้ยทุกคนโหคือแบบฉีกเลยนะแบบทุกคนแบบปกติแล้วมันจะร่วงลงไปนะแล้วก็ต้องแบบไปลุ้นดวงข้างล่างนะอันนี้คือฉีกเลยไงแบบขึ้นมาแล้วก็รอดไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยมันเบามากๆจนแบบผมแบบกดอะไรไม่กี่ปุ่มแม่งก็จะแบบหมุนไปแบบตายอยู่แล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหด่านนี้ซะด้วย อาชึบอาชึบอาชึบเอ่อทางตรงนี้ไปได้เพื่อนๆอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยโหเอ้ยตรงนี้ เฮ้ยสวยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเรามาถึงเส้นชัยนี่ นี่เป็นไงโอ้ยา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 โอ้บล็อกมันเบามากเพื่อนๆเบาจนแบบกระแทกทีหนึ่งก็คือเด้งไปมั่วซั่วเลยนะ โอ้โห เรามาถึงเส้นชัยแต่ผมเสียมงกุฎไปอันนี้ก็ไม่เป็นไรโอเคเพื่อนๆก็บอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับทางด้านของรถบันไดของผมมันเรียกว่ารถหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้มันเรียกเหมือนเจ็ตสกีนะเจ็ตสกีแบบบันไดไม้อะไรเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นยังไงบ้างครับผมแค่ชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วผมและอย่าลืมที่กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ลงคลิปช่วงเย็นนะผมของแต่ละวันเป็นวันเว้นวันนะครับผมแต่บางทีถ้าเกิดว่างก็ลงบ่อยโอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดงานเยอะก็ลงน้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไม่ไม่ผมเสียงฉันไหม บาย